ครับออกสตาร์ทในเซตที่2นี่จะเป็นทางด้านของลาวนะครับที่ได้เสิร์ฟก่อนในชุดแรกครับ
ในชุดแรกเนี่ย2เซตรวมกันเราเสียไป9แต้มนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูชุดนี้ครับในทีมนี้ครับ ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของลาวนะครับ นี่ challenge ก่อน
เหมือนไมค์ลอยผู้ตัดสินไม่ติดครับ เป็นไวเลสนี่เหมือนจะไม่ดังนะครับ
แต่หน้าออกนะ
ครับ
เป็นของไทยครับ ตั้งได้แล้วเน่งๆครับ เอาหน่าแก้ข้ามไปก่อนครับ โอ้แต่ทำได้ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับทางด้านของก้อย
จังหวะนี้นี่ก็แก้ไขปัญหาได้ดีครับและเราเนี่ยตำแหน่งเรารวนไปนิดหนึ่งนะครับดูครับ
ยืนทับกันอยู่นะครับ
แล้วก็เนี่ยครับมันกักกันตรงพอดีครับมาตรงระหว่างกลาง
ต้องชมกัปตันทีมเขาเลยครับสอนสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะเอาคืนแล้วครับจะไหวอีกไหม เหนียวแน่นมากครับสอนสวรรค์นี่ คือถ้าเกิดไม่ตีหายไปเลยนี่เธอตามเก็บทุกลูกเลยนะครับได้ไม่ได้ว่ากันครับ
ต้องอาศัยความขยันก่อนครับช่วงนี้ครับ พยอมนี่จี้ไปที่เท้าเลยนะครับทำให้จังหวะรับบอลแรกไม่ดีครับ นี่ภาพรนี่ จะปั่นจะเบาจะหยอดจะแรงนี่เธอเลือกได้เลยนะครับ
ครับ โอ้โหช่องระหว่างตัวตีกับตัวแบ็คพอดีเป๊ะเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
แล้วยืนรอเลยท่าเดิม
เดี๋ยวเจอกันนะฮะ
<laughs> อ่ะ
ถ้าเป็นเทนนิสก็ inside out เลยครับเมื่อสักครู่นี้
โอ้โห ทั่วถึงเลยครับ แจกซ้ายแจกขวา
ไม่มีเหงาครับ ด้านคู่แข่งนะครับ 5-1 ครับ ไทยเรานำลาวนะครับในเซตที่2ครับของทีมชุด B นะครับ
ตั้งดีเอาหน้าพอได้อยู่ครับ อาจจะแม่ตัวนี้มันชิดเน็ตไปหน่อยนะครับตัวบล็อกเขาก็เลยมาถึงเร็วแล้วก็บล็อกง่ายครับ
เอาละครับ ก้อยสยาวงศ์ครับ จังหวะขึ้นบล็อกคือจังหวะพอดีมากนะครับแล้วติดบริเวณขาขวาครับ
ไม่ได้มีพื้นที่ให้หนีไปไหนด้วยนะครับเพราะว่าชงมาแบบนั้นนะก็ชงใส่บล็อกแหละครับ
ใช่ครับ พยายามเซตเลยครับโดนตรงไหนกันครับ ดูอีกทีครับจังหวะขึ้นบล็อกนะครับ คือบล็อกได้สูงด้วยครับและยกเนี่ยเหลี่ยมมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ก็เบรกเกมไปนิดนึงนะครับ
สีหน้าแววตาภาษากายของทีมสาวไทยเราก็ดูสบายๆครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับ โค้ชเองก็ไม่มีปัญหาครับนี่ครับยกนิ้วให้เลยครับ
ตอนสมัยเป็นผู้เล่นนี่ เดาไม่ถูกเลยนะครับว่าจะขึ้นยังไงบ้างครับทำได้หลากหลายมากนะครับ
ใช่ครับ
คุณวีรัตน์นี่ เป็นเซปักตะกร้อในยุคที่กติกาจะเป็นกติกาเก่าอยู่นะครับตอนนั้นก็โอ้โห
ครับ
ลุ้นกับมาเลเซียแต่ละครั้งนี่กว่าจะเปลี่ยนเกมเสิร์ฟกันได้นี่
คือ รันกันยาวครับ
นานมากครับแต่ก็กติกาก็จะปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับ เรื่องของ sport entertainment การถ่ายทอดสด
ด้วยครับ
แล้วก็
เรื่องระยะเวลาที่ไม่ยืดเยื้อนะครับ
ครับเปลี่ยนตัวแล้วครับ
เปลี่ยนบ้างครับมาใช้ทางด้านอติการนะครับ
ครับ
อติการคงแก้วครับ ก็นักกีฬาจากกรุงเทพมหานครครับโอ้โหช่วงนี้ก็ รูปร่างใกล้เคียงนิพาพรครับ
พอกัน ครับ
เล่นอาวุธ
ฉายาเธอนี่อุ้มปืนใหญ่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าเตะแรงแค่ไหน
ทีมชายนี่ก็มีนะครับ
ตั้ง ยาวปืนใหญ่ใช่ไหม
อยากปืนใหญ่ครับ ครับมาแล้วครับชงเองกินเองครับพยอม เป็น ตัวขึ้นฟาดอยู่แล้วครับหน้าเน็ตของเรานะครับ คือเหมือนทางลาวเองเขาก็ไม่พยายามมาบล็อกนะครับพยายามจะเก็บเล่นครับ
ครับ ตั้งได้ เอาละ บล็อกมาอีกแล้วล่ะครับ คือตั้งแบบนี้เนี่ยเสี่ยงโดนบล็อกเยอะนะครับ
คือ ก้อยนี่ดูเป็นคนที่อ่านจังหวะดีนะครับ
ครับ
ดูครับ แล้วบล็อกท่าเดิมเลยครับติดที่เดิมครับ
ไม่ได้หนีไปไหนไงครับคือตั้ง
ไม่ได้ตีฉีกครับ
ใช่ครับตั้งเห็นแบบนี้ตัวบล็อกเขาวิ่งนับก้าวรอเลยครับ ดูจะมีปัญหานิดหน่อยครับในสนาม
เหมือนมีปัญหาเรื่องไม้ผู้ตัดสินเนี่ยแหละครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันหลายรอบแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้นี่ก็มีปัญหาตอนนั้นถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ครับ
เน็ตเนี่ยมันหย่อนไปหน่อย สุดท้ายปรับไปปรับมาต้องขึงใหม่ครับ
ครับ
เสียเวลาไปครึ่งชั่วโมง
ใช้เวลานิดนึงนะครับ แก้ปัญหากันนิดนึงครับมีปัญหาเรื่องเสียงสำคัญนะครับเวลาการขานแต้มเพื่อให้ทั้งสองทีมได้รับรู้อย่างชัดเจนนะครับ กีฬาเองระหว่างที่พักนี่ก็ต้องอบอุ่นร่างกายตัวเองนะครับ ดูไฮไลท์
ช่วงนี้เราย้อนกลับไปดูไฮไลท์สวยๆในการแข่งขันคู่นี้กันนะครับ
นี่ครับจังหวะบล็อกของ ก้อยสยวงนี่เธอทำได้ดีนะครับในการรับมือกับ การเล่นหน้าเน็ตของไทยเรานะครับ แต่พอไม่มีตัวบล็อกเนี่ย ก็เล่นได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับไทยเรานะครับพยอมศรีหงสานะครับแต่พอมีตัวบล็อกเนี่ย2
ครับ
ครั้งแล้วนะครับที่เธอกระโดดฟาดแล้วติดครับ
น่าจะกลับมาเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับ เสิร์ฟแรกยังไม่พอดีกันครับ เป็นแต้มของลาวนะครับ แต่หยอดสวย
การครับก็เสิร์ฟง่ายๆเลยครับ นี่ครับชี้เป้าแล้วครับให้มาตรงนี้แล้ว ชมไม่ได้เหมือนกันครับมีติดเน็ตครับสั้นไปหน่อยครับ
ครับ
ลูกเสริมอธิการคงแก้วนะครับ
เรียกว่าเป็นสาวน้อยนะครับ21 ปีเท่านั้นเองนะครับ ประสบการณ์ในซีเกมครั้งที่2ยัดมาเต็มๆเลยครับเอาล่ะ3บอลครับ ก้อยโอ้โห สวยครับสวย
ถือว่าวันนี้ถ้ายกตัวเด่นตัวทำแต้มให้กับทางด้านของลาวก็ต้องคนนี้แหละครับ ทั้งบล็อกทั้งกินเองนะครับดูครับ โอ้โหนิดเดียวครับ รู้ว่าจะบล็อกนี่กระโดดตีหนีไปด้านหลังเลยครับ
แตะหยอดมาเอาครับตั้งได้ เห็นครับ แล้วก็ทำสวยมาก พยอมนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เธอไปทำแต้มได้ครับ
ช็อตนี้นี่เกือบโดนบล็อกได้เหมือนกันนะครับคราวนี้เลือกใช้น้ำหนักที่เบาหน่อยครับแล้วก็สะกิดตัวผู้เล่นของเขาลงไปนะครับ
เห็นเลยครับอุ้ยตรงนี้ล้นแม่ แต่ว่ายังแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับ9-5 ครับ
ดูอีกทีครับ โอ้โหเหมือนจะโดนแค่บริเวณปลายฝ่าเท้าเลยนะครับ
ครับ
ที่เราบล็อกได้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
เป๊ะ
อธิการครับ ลงซะสุดเส้นเลยครับ
บอลมานี่เกือบจะ ระดับหน้าอกของตัวแบ็คเลยนะครับแต่ว่ามุดลงนะครับ เนี่ยโอ้โหหน้าขาตั้งได้ครับต้องแก้ก่อนไกลเน็ตหน่อยตั้งได้ เกี่ยวไม่อยู่ครับ ลูกนี้น่าเสียดายนะครับ บอลเนี่ยเขาเปิดไม่ดีเนี่ยตัวตีต้องตามไปตีนี่อยู่แถวๆที่เสิร์ฟเลยนะครับ โอ้โหแต่ก้อยนี่แรงจริง
ทำแต้มแทบจะคนเดียวนะครับ
สามบอลเห็นครับก้อยหล้นหน่อยตีติดบล็อกตั้งเอาไว้ดีครับหยอดตื้ย ลูกกึ่นครับลูกกึ่นพยอม
ผ่อนนิดเดียวครับโดนศีรษะแล้วก็รูดเน็ตลงไปครับ ดูครับ น้ำหนักนี่ต้องบอกพอดีเป๊ะเลยนะครับเพราะเช็ดเบาๆเองครับ นี่ครับบอล2ตามกันมาเล่นไม่ดีนะครับจังหวะนี้พลาดไปนะครับพยอมศรีหงสาครับ กลายเป็นโมเมนตัมมันจะกลับไปทางลาวหรือเปล่าครับ ดูครับตั้งลูกนี้เนี่ยเหมือนจะกักกันนะครับไปหยุดเล่น1ช็อตครับแต่ไม่บอลเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องครับ แล้วครับมีโอกาสแล้วครับพยอม ลูกนี้เหมือนล้นออกไปอีกครับหรือเปล่าครับ ต้องดูอีกทีครับ ดูไกลๆนี่ แต่แต้มเหมือนผู้ตัดสินเนี่ยจะชี้มาเป็นของเราหรือเปล่าครับ
กำ12แล้วนะครับ แต่เบาๆงัดขึ้นมาได้ครับ ต้องแก้ไขอู่ของเขาก็3บอลเหมือนกันครับก้อย ตีซันแบ็กยังเกี่ยวมาได้อยู่อีกที่หนึ่งเล่นเองแล้วครับแต่หยอดโอ้โห ตัวรองไม่ทันขยับขึ้นมาครับขาดไปก้าวเดียวครับ
ก้อยในขาตายไปเลยครับเจอจังหวะนี้ของพยอมศรีหงสาเลยครับ เดี๋ยวต้องชมนะครับตัวเกี่ยวมาอย่างแก้วใจครับ คือลูกนี้นะเกือบขาดไปแล้วนะครับเกี่ยวมาได้นิดเดียวครับ
ก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเวลาที่เปลี่ยนเอาตัวแบ็คตัวเสิร์ฟตัวใหม่ลงมาเนี่ย จังหวะโยนยังไม่ค่อยพอดีกันนะครับ
ครับ
เสิร์ฟแรงงัดขึ้นมาได้ครับตั้งเอาไว้ดีก้อยโอ้โหตีเต็มดีเหลือเกินต้องแก้ไขแล้วครับพยอมโอ้โห อันนี้ไม่แก้แล้ว ตีเขาตายเลยครับ
ตีมาตีคืนครับเล่นเร็วเลยครับแต่ต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับทางก้อยสยาวงศ์นี่ อย่าปล่อยให้เธอมีพื้นที่นะครับ
โอ้โห
ทำแต้มไม่ตลอดเหมือนกันให้กับลาวครับ
เสิร์ฟดี จีใส่หน้าขาอีกแล้วนะครับ ช่วงหลังเนี่ยพอเปลี่ยนอธิการลงมาเนี่ยเหมือนจะพยายามเสิร์ฟจี้ไปทางตัวเข้าทำของเขานะครับหรือว่าก้อยนั่นเองพยายามจะให้ตั้งบอลแรกแล้วหลุดออกไปก่อนนะครับ
ครับ ไม่เข้าพื้นที่ไม่เข้าเหลี่ยมนี่ก็กลับเข้ามาทำยากนะครับ
เสิร์ฟดี แต่ยังเล่นได้นะครับก้อย3บอลไม่เหลืออะไรครับ แล้วแบบนี้เนี่ยพอเขาขึ้นทำแล้วเป็นแต้มอยู่เรื่อยๆเนี่ยเขามั่นใจแล้วนะครับ
ครับ นี่ครับอย่างที่เรียนนะครับว่าคนนี้แหละครับ อันตรายที่สุดของลาวเลยครับ
นิดเดียวครับ สูสีครับสูสีครับคู่นี้
เราต้องการ5เพื่อจบเซตนะครับ
ตั้งดีโอ้ยล้นครับขออภัยครับมาอีกแล้วก้อยโอ้โห
นี่ครับปล่อยไม่ได้จริงๆครับ
แม่แล้ว
สำหรับเธอคนนี้
ความที่ว่าตะกร้อเนี่ยเป็นกีฬายืนปิดพื้นที่นะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเดี๋ยวดูพื้นที่ทางด้านซ้ายของคอร์ตเรานะครับ
หลวมครับ
จะเก็บยังไงครับยืนอย่างนี้ อธิการ
โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับโอ้โหลูกนี้ปั่นหลังเท้าครับจี้เข้าขาเลยนะครับ
โอ้ มาตัดโมเมนตัมได้นะครับทำสวยครับ เสิร์ฟฉีกออกด้านนอกเลยนะครับ ในการถ่ายทอดสด ซีเกมส์ครั้งนี้เนี่ยก็มีหลากหลายชนิดกีฬานะครับที่เหมือนกับว่าเจ้าภาพเขาไม่ได้เตรียมทีมถ่ายทอดสดไว้นะครับ
ไม่ได้เลือกฟีดมาให้เรา ก็การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนี่ก็ทางประเทศเจ้าภาพเองเขาก็ ไม่ได้ส่งสัญญาณถ่ายทอดสดมาให้เรานะครับ แต่ว่าต้องขอขอบคุณครับทีมงานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยของเรานะครับที่เดินทางไปผลิตสัญญาณการแข่งขันมาให้ประชาชนและแฟนกีฬาชาวไทยได้รับชมนะครับรวมถึงกีฬาหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นทั้งมวยเทควันโดนะครับก็ต้องขอบคุณโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
โอ้โหแต่
โอ้มาแล้วครับโมเมนตัมของลาวมาเรื่อยๆครับ
นี่ ครับ ดูแล้วน่าสนใจเลยนะครับทีมชุดนี้เนี่ย
แม่สงสัยเกมจะยืดเยื้อไปหน่อยครับ
ครับ แอร์เย็นแอร์เย็น
ครับ
เกมละครับ เรียบร้อยนะครับในชุดที่2ครับทีมชาติไทยเอาชนะลาวไปได้ในเซตที่2 21-13 นะครับปิดไปครับในชุดนี้
เรียบร้อยครับจากการเปลี่ยนตัวเสิร์ฟนี่ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับจากนิพาพรนี่ กลายมาเป็นอติกานี่การเสิร์ฟถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับแล้วก็เนี่ยครับ เอาชนะไปได้ครับในชุด B นะครับ เรียกว่าให้ความเคารพกันห่างๆนะครับไม่จับไม้จับมือครับตามกฎนะครับ มาตรการการป้องกันครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าภาพเองก็ มีมาตรการที่ออกมาชัดเจนนะครับ